เนี่ยรถนด มึงหล่นรถไม่ต่างกันเลย ดับเพลิงหรือไม่ มึงเรื่องผีตัวเดียว ดับเพลิงหรือไม่ มึงเรื่องผีตัวเดียว
เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ได้เกิดเหตุไฟไหม้รถขายซาลาเปาซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างที่จอดอยู่ริมถนนสาเขตภายในหมู่บ้านสินไพบูลย์เขตเทศบาลนครสงขลาตรงข้ามกับบ้านเลขที่ หกสิบแปดทับหนึ่ง โดยไฟได้ลุกท่วมรถทั้งคันอย่างรุนแรงและที่ทำให้ชาวบ้านตกใจเพราะมีถังแก๊สผงต้มขนาด สิบห้า กิโลกรัมอยู่ภายในรถด้วยและยังลามไปติดรถจักรยานยนต์ที่จอดติดกันอีกหนึ่งคันแต่โชคดีที่ชาวบ้านได้มาช่วยกันถอดถังแก๊สออกไปได้ทันก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ทั้งคัน โดยชาวบ้านได้ออกมาช่วยกันฉีดน้ำดับไฟรถทั้งสองคันเอาไว้ได้แต่ก็ทำให้รถขายซาลาเปาเสียหายหมดทั้งคันซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ซูซูกิซัมแมสเจ้าของจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้รวมถึงอุปกรณ์ขายซาลาเปาก็ถูกไฟไหม้เสียหายหมดส่วนอีกคันเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave ถูกไฟไหม้เสียหายไปครึ่งคันจากการสอบถามนางวลีการวิชิตวงศกรอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของรถขายซาลาเปาซึ่งยังตกใจกับเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างกลับจากขายซาลาเปาในตัวเมืองสงขลาและมาจอดเอาไว้ริมถนนหน้าบ้านกระทั่งได้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุว่าลุกไหม้ขึ้นมาได้อย่างไรเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุอาจจะมาจากสภาพเครื่องยนต์รถที่มีความร้อนหรือไม่ก็ความร้อนจากถังซาลาเปาซึ่งจะตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งและนี่ก็คือสภาพความเสียหายของรถทั้งสองคัน
ไม่อะเว้ย
รถนี่เต็ม
ไม่ก็อุ่นจะเอาไว้
โอ้
อ่า อ่าตั้งอยู่ที่เราเรียกว่างัวหัวอะไรแบบที่ว่าเราพูดให้มากเลยมันเดี๋ยวมันมัน